สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้กำลังใจลุงนะครับ ก็อยู่นิ่งไม่ได้ครับ ท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าช่วงฝนตกใหม่ๆนี่ยุงจะเยอะนะครับ แต่ก็มี ยา มาทานะครับ แต่ก็ ยังไม่ต้องทาก่อนนะครับ เพราะวันนี้ใส่เสื้อสองชั้น เพราะเวลากัดกัดด้านหลังนะครับ ถ้าใส่สองชั้นจะเจาะไม่ทะลุ ก็เบาไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงครับ สายตายาวนะครับ แต่ ใส่เพื่อที่จะดูว่าภาพ ที่ ลงคลิปไปนั้น ชัดเจนแค่ไหนนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ดูตัวเองแล้วหล่อขึ้น <laughs> ครับก็วันนี้ จะมาอัปเดต เรื่อง ต้นไม้หนึ่งต้น มีคุณค่า มีประโยชน์ ต่อสัตว์ป่าอะไรบ้าง ว่าต้นไม้หนึ่งต้น ที่ขึ้น ในถ้ำกลางป่าใหญ่ จะมีประโยชน์ต่อสัตว์ มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ นะครับ ตรงนี้วันนี้จะมาอัปเดตต้นไม้หนึ่งต้น มีสัตว์อะไรบ้างที่เขาอยู่แล้วเกื้อกูลกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ว่า สัตว์อะไร ที่อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาแล้ว กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว ลุย วันนี้ไอ้เจ้าดำก็นอนดูที่ยุงตามเต็มเลยทุกคน แล้วมาคุยดินตรงนี้แอบนอนตรงนี้ เจ้าดำบอกว่ายุงเยอะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวขอเวลานิดเดียว เดี๋ยวได้กลับบ้าน อ้าวเจ้าน้ำตาลมาอยู่บนนี้เอง เดี๋ยว FC เขาถามหาอีก นี่ อยู่ตรงนี้เองยุงกัดไหม ยุงกัดไม่ได้ไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้ ขนหนา อาบน้ำแต่ละครั้งลำบาก เพราะว่าไม่ค่อยเปียกถึงตัว วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวก็กลับไปกินข้าว ครับก็พบกันเช้าๆวันนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็ จะได้พูดคุย ว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ต้นไม้ต้นหนึ่ง เอาเปรียบเสมือน ต้นสมพงต้นนี้เดี๋ยวดูต้นไม้ก่อน ต้นใหญ่มากนะครับ มีกิ่งก้านสาขา ที่ใหญ่โตนะครับ ก็ถือว่าต้นไม้ต้นนี้ มีคุณค่าทางระบบนิเวศหรือมีคุณค่ากับชีวิต ต่างๆของสัตว์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ ก็จะสรุปสั้นๆได้ดังนี้นะครับ นี่จะเห็นรากนะครับ ถ้าพูดถึงต้นไม้ทุกคน ก็จะทำให้ รู้ว่า ความเป็นมาหรือประโยชน์ของ ต้นไม้ที่แต่ละต้นนั้นที่ขึ้นท่ามกลางป่า นั้นมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไอ้นี้มีส่วนหนึ่งนะครับรากเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งที่ พยายามที่จะ ย่อยหินหรือว่าละลายหินนะครับ ส่วนรากนี้ก็มีส่วนนะครับทำให้หินนี่กลายเป็นดินนะครับ แล้วก็ทำให้ดินดีนะครับรากจะชอนชัย แล้วก็ทำให้ไส้เดือนนี่ได้อยู่อาศัย พอขึ้นมาบนลำต้นทุกคน ขึ้นมาบนลำต้น ก็ทำให้มองเห็นชัดเจนเลยว่า มีอะไรที่ เกื้อกูลกันกับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าต้นไม้หนึ่งต้นนั้น มีประโยชน์ มากมายมหาศาลเลยทีเดียว โอ้ยุงกัดหน้าผากอีกแล้วท่านผู้ชม เสียงแป๊บๆ <laughs> นี่นะครับที่ว่ามองเห็นชัดเจนนะครับ ที่มองเห็นชัดเจนอยู่ในขณะนี้ก็คือ หนึ่ง ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก นี่ พืชอิงอาศัย พืชอิงอาศัยนี่หมายถึงว่า พืชชนิดเนี้ยที่เห็นเนี่ย ก็ได้ อิงอาศัยอยู่ด้วยกับต้นไม้ต้นนี้ อาศัยความชื้น มีความชื้นตามลำต้นนะครับ ก็ขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับนี่ นี่คือประเภท พืชอิงอาศัย ชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าหลวง นี่ข้าหลวง หรือว่าเฟิร์นต่างๆมอสต่างๆนะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูมอสหน่อยทุกคนนี่ มอส ก็ได้อิงอาศัยมอสนี่สร้างความชื้น สร้างความชื้นด้วยให้กับต้นไม้นะครับ นู่น อันนี้หนาแน่นเลยมอส นี่คือประโยชน์ ต้นไม้ต้นหนึ่งมีประโยชน์มากมายนะครับ มอสเกาะเต็มเลยนะครับมอสนี่เวลาหน้าแล้งเวลาฝนตกเนี่ย ก็จะดูดซับน้ำไว้ ให้ทำให้ ต้นไม้ผิวต้นไม้นี่มีความชุ่มชื้นนี่ ประการต่อมานะครับประการต่อมาทำ ต้นไม้ต้นนี้มีประโยชน์ มีคุณค่าต่อสัตว์ ต่างๆนะครับเช่น ตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่จะอยู่ตามบ้านก็มี อยู่ตามป่าก็เยอะนะครับตุ๊กแกนี่ ได้สัตว์ต่างๆได้อาศัย ในเลือบ ต่างๆนี่ ก็จะมีจำพวก ตุ๊กแก กิ้งก่า ตะกรวด ได้อยู่อาศัย รวมถึงตัวเล็กๆก็คือมดต่างๆนะครับ มดชนิดต่างๆด้วย ก็มีมดตัวเล็กๆมดตัวใหญ่ก็มีนะครับ หรือว่างูต่างๆงูต่างๆนี่หมายถึงว่ามีงูเห่างูจงอาง พูดถึงเรื่องงูอีกแล้วพอเข้าป่า <laughs> ครับไอ้นี่ก็เป็นประเภทงูก็ อาศัย เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่หลบภัยเป็นแหล่งอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็ลำดับต่อไป ดูต้นไม้ก่อนโอ้ สวยงามมากเลยมีพืชอิงอาศัยเยอะแยะมากมายนะครับ จะมีพวก ตุ๊กแกกิ้งกาตะกรวดหรือว่าแลนที่เขาเรียกกันนะครับ แลนหรือว่าตะกรวด แล้วรวมถึงชนิดมดต่างๆที่อาศัยอยู่ตามซอกตามเหลือบตามมุมตามเปลือกที่แตกแล้ว จะเป็นมอดฟืนต่างๆ ข้าหลวงก็สามารถที่จะขยายพันธุ์นี่ ก็อิงอาศัยอยู่ด้วยนะครับ รวมถึงกล้วยไม้ต่างๆ ยุง รวมถึงกล้วยไม้ต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ประเภทอิงอาศัยนะครับ ตามซอกตามมุมตามเหลือบต่างๆเนี่ยก็จะมี เป็นประเภท ที่ตัวเล็กๆจะเป็นมด เป็นตะเข็บ หรือว่าตะขาบนะครับก็อาศัยเวลาฝนตก แม้ว่าแม้กระทั่ง แมงมุม แม้กระสัตว์ตัวเล็กๆนะครับนี่แมงมุม ก็อาศัยชักใยอยู่นี่ มอสเฟิร์น เนี่ยเพื่อนๆทุกคนดูว่า มันน่าพักอาศัยน่าอยู่นะครับเพราะว่าตามเลือกต่างๆเนี่ยก็จะมี ซอกเล็กซอกน้อยนะครับซอกเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะพึ่งฝน สามารถที่จะอยู่หลบภัยได้นะครับ นอกจากนี้ก็ตายไปตามลำต้นนะครับตามลำต้นก็ อาจจะมี กิ่งก้านนะครับ กิ่งใบนะครับ กิ่งใบก็ ให้ร่มเงานะครับ ให้ร่มเงา กิ่งใบให้ร่มเงานะครับ และแถมว่ากันลมนะครับกันลมเวลาลมพัดแรงๆนะก็สามารถที่จะชะลอความเร็วของลมได้นะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาเวลาเราเข้ามาตอนอากาศร้อนๆมีแสงแดดก็ จะให้ความชุ่มฉ่ำนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า บนปลายยอดนะครับบนยอดไม้ บนยอดเลยนะครับบนยอดนี้ก็จะ มีนกชนิดต่างๆก็ทำรังวางไข่นะครับ ก็ถือว่า แม้กระทั่ง เรือนยอด นกก็ยังต้องทำรังข้างบน แล้วก็ใบหรือว่าดอกต่างๆไม้บางชนิดนี่ก็เป็นอาหารของจำพวก ลิงนะครับ จำพวกนก ที่ อาศัยทำรังและก็เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ต่างๆถือว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งมีคุณค่ามากมายมหาศาล ประเมินค่ามิได้นะครับ นี่ก็จะเห็น รูปร่างของพืชอิงอาศัยอยู่มากมายนะครับ ครับก็ ถือว่า ตั้งแต่พื้นดิน นะครับ ตลอดถึงลำต้น นะ ก็จะให้นกจิกจกตุ๊กแกสัตว์แมลง ต่างๆใยแมงมุม ตะกรวดแลน สิ่งต่างๆตาม ซอกเล็กซอกน้อยตามเหลือบมุม ตามเปลือกที่ แตก หรือว่าเปลือกที่ตายแล้วและแตกระแหง มดก็จะอาศัย กระรอกกระแตก็จะไปกัดแทะ นะครับไปกัดแทะเป็นอาหาร ถือว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ในป่าพงไพร ต้นหนึ่งนั้นก็อาศัย พื้นที่ ให้สัตว์ ต่างๆ รวมถึงสัตว์ใหญ่ จนสัตว์เล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ได้อาศัยอยู่ ก็ถือว่าต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้หนึ่งต้นในป่า มีคุณค่าประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็มีชีวิตค่าเท่ากันครับ นี่คือ จำพวกที่ ต้องอยู่บ้านหลังเดียวกัน เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ ครับก็ ถือว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่อยู่ใน ป่านะครับ ต้นเล็ก ก็อยู่กันจำนวนครอบครัวที่ น้อยๆ ต้นไหนที่ว่าต้นใหญ่ ก็มีจำนวนสมาชิก ที่ มากจำนวนขึ้นนะครับ ก็ถือว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งก็เปรียบเสมือน บ้านหลังหนึ่งของสัตว์นานาชนิด <laughs> ก็ได้ อิงอยู่อาศัย ไม่ว่าจะสัตว์เป็น พวกมดพวกแมงแมลงต่างๆรวมถึง พืชอิงอาศัยต่างๆนะครับจะเป็นกล้วยไม้ หลายชนิดนะครับที่จะต้องไปเกาะ ไปอาศัยอยู่ร่วมกัน อันนี้คือประโยชน์อย่างมหาศาล สำหรับต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแค่นับแค่หนึ่งต้น แล้วก็ใต้พื้นดินก็ทำให้รากชอนชัยไปทำให้หินต่างๆได้ผุกร่อนกลายเป็นดิน แล้วก็ ไส้เดือนต่างๆก็ชอนชัย ปลวก ก็ขึ้นมากินเปลือกที่ตายแล้ว นะครับช่วยเก็บ ทำเป็น อาหารกินเป็นอาหารถ่ายออกมาปลวกขี้ออกมาถ่ายออกมาก็กลายเป็นดิน เพราะว่าปลวก มีหนึ่งชีวิตมีหนึ่งตัวสองชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับก็คือปลวกนี่จะมีโปรโตซัว ที่อาศัยอยู่ในตัวของปลวกนะครับเวลากินไม้เนี่ยกินเข้าไป ก็ตัวนั้นจะย่อยให้เป็นน้ำตาลถ่ายขี้ออกมาก็กลายเป็นดิน อันนี้สัตว์ต่างๆก็ได้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นใบ ไหนว่าร่วงหล่นลงมานะครับร่วงหล่นลงมา ร่วงหล่นลงมานะครับ ก็ได้ความชื้น ใช้เวลาไม่กี่วัน ก็มี ทั้งมีความชื้นมีทั้งปลวกมดต่างๆก็ได้ทำการ กัด กินนะครับ และก็ ผุกร่อนไปตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเป็นใบ ที่เห็น ก็จะกลายเป็นดินทั้งหมดแล้วครับกลายเป็นปุ๋ยต่อไป สรุปแล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ในป่านี่ก็จะมีประโยชน์ มากมายอย่างมหาศาล อย่างคาดไม่ถึงนะครับนี่คือลุงสะวิสห์ชี้ให้เห็นว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งนั้นมีประโยชน์ต่อสัตว์ ที่อยู่ในป่าหลายชนิดเลยทีเดียว ถ้าหากว่าต้นไม้ต้นหนึ่งล้มลงไปนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นในครอบครัวที่เห็นนี้นะครับ สัตว์ต่างๆสมาชิกต่างๆก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับจะไม่มีที่เคยอยู่อาศัย ไปหากินเสร็จบางชนิดต้องมานอนอาศัย นั่นก็คือถือว่าเป็นบ้าน นกที่กำลังวางไข่อยู่บนยอดไม้นะครับอยู่บนยอดไม้สูงๆถ้าต้นไม้ต้นนี้โค่นลงมา ถ้าไข่ยังไม่แตก ก็ต้องแตกแต่ถ้ามีลูกอ่อน เพื่อนๆคิดดูที่อะไรจะเกิดขึ้น ครอบครัวของเขาต้องพังทลาย แตกสลาย พลากลูกพลากแม่ นั่นคือการทำลายต้นไม้หนึ่งต้นเท่ากับทำลายบ้านของเขาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นี่คือประโยชน์ของต้นไม้หนึ่งต้น ดังที่ลุงสาธยายมาแล้วนะครับ เป็นปลวกเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเป็นตะกรวดเป็นแลน เป็นพืชไม้ต่างๆที่มาอิงอาศัยโอ้โหยุงเปื้อนเลย เต่งแล้วตัวนี้ กินอิ่มแล้ว ยุงมากเลยทีเดียวว่าจะทายาไม่ได้ทาครับเดี๋ยว ฝาใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะครับบางทีบางครั้งถือกล้องต้องอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่นิ่งไม่ได้อีกเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัวลุงสวิตทำไมถือกล้องสั่นจัง ยุงมันกัดอะทีทุกคน <laughs> ก็ สรุป ได้ ดังที่กล่าวมานะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงสวิทย์นะครับ ต่อไปนะครับบางคลิปก็บรรยายเป็นทางการบางคลิปก็ถ่ายแบบ ดูแล้วให้สบายตาพาสบายใจ ฟังลุงสวิทย์พูดแล้วฟังสบายหูดูสบายตาดูต้นไม้ <laughs> ดูสบายตาพาสบายใจตอนนี้ลุงก็พอใจ ครับก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงสวิทย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย